นี่นะคะทุกคนลักษณะหน้าสดของมนปัญหาผิวที่มีหลักๆเลย ก็คือในเรื่องของกระค่ะ หลังจากนั้นมนก็ใช้ต่อเนื่องจนครบ 14 วัน และผลที่ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มนจากช่องสรรหามาทำ วันนี้นะคะมนจะมารีวิวครีมรักษาฝ้ากระที่มนใช้อยู่นะคะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะหยิบครีมตัวนี้มารีวิวดีหรือเปล่า เพราะว่าปกตินะคะ มนจะใช้สูตร DIY จากธรรมชาตินะคะ แต่วิธีธรรมชาติที่มนเคยทำคลิปแนะนำไปนะคะ ใช้วัตถุดิบหลายอย่าง แล้วก็ใช้เวลาในการทำนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ได้เป็นประจำทุกวันค่ะมนก็เลยไปหาซื้อครีมนะคะ มาใช้ควบคู่กัน อย่างก่อนที่มนจะใช้อะค่ะ มนก็ได้ไปศึกษาผลิตภัณฑ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีรีวิวที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พอลองใช้แล้วมันเห็นผลดีสำหรับมนเลยค่ะ ครีมที่มนต้องใช้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มครีมของรักษาฝ้ารักษากระนะคะ เพราะว่าฝ้ากับกระเนี่ยลักษณะการเกิดของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกัน ก็คือเกิดจากการสร้างเม็ดสีเมลานิน หรือว่าการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกตินั่นเอง และก่อนที่มนจะเอามารีวิวในวันนี้นะคะ มนก็ได้ทดลองใช้มาแล้วนะคะ 14 วัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือกระบนหน้ามนนะคะ ขึ้นเยอะมากเลย รอยเก่าก็ว่าเข้มแล้ว รอยใหม่ยังขึ้นมาอีกค่ะ นี่นะคะทุกคนลักษณะหน้าสดของมนปัญหาผิวที่มีหลักๆเลย ก็คือในเรื่องของกระค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีกระนะคะ กระจายอยู่ทั่วหน้าเลย โดยเฉพาะบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้คือชัดมากเลย ครีมที่มนใช้อยู่นะคะ นี่เลย ครีมทาฝ้า Melamii ตัวนี้ค่ะ เขาเป็นครีมทาฝ้า 4 in 1 ที่ช่วยทั้งยับยั้งลดเลือนบำรุง แล้วก็ป้องกันผิวที่เป็นฝ้าแบบทั้งวงจรเลย สิ่งที่มนสนใจแล้วก็ซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่ที่ล้ำกว่าอาบูตินถึง 80 เท่า เป็นครีมทาฝ้าเวชสำอาง ปลอดภัยหยุดใช้ได้ไม่มีผลข้างเคียง และสยบทั้งวงจรฝ้าด้วยเทคโนโลยีเมลาสมิน X4 ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Melamii เท่านั้น เพราะว่าครีมทั่วไปเนี่ยเขาใช้นิยมใช้กันแค่อาบูติน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือดีกว่าถึง 80 เท่าเลย ส่วนที่เขาเคลมว่า 4 in 1 ก็เพราะว่า 1. ยับยั้งฝ้าที่กำลังจะก่อตัวถึงขั้นการผลิตเม็ดสีและส่งผ่านเม็ดสีเมลานิน 2. ลดเลือนฝ้ากระที่ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนนี้เนี่ยแหละค่ะที่เขาไม่ได้ลดเลือนด้วยการลอกผิว แต่เป็นการทำให้จางลงอย่างอ่อนโยน 3. บำรุงผิวหน้าขาวกระจ่างใสชุ่มชื่น เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ผิวของเราแข็งแรง แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วยค่ะ 4. ป้องกันกระบวนการเกิดฝ้าใหม่หรือว่าการเป็นซ้ำ นอกจากเขาจะช่วยยับยั้งการเกิดฝ้าทั้งกระบวนการแล้วนะคะ เขายังมี SPF 20 ป้องกันแสงแดดด้วยค่ะ เดี๋ยวมนจะให้ดูเนื้อครีมข้างในนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะลักษณะเนื้อครีมของเขานะคะ ก็จะเป็นครีมขาวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนพอมนเกลี่ยไปนะคะ แป๊บเดียวเองซึมเข้าสู่ผิวหมดแล้วค่ะ เนื้อเขาบางเบามากเลย ระหว่างที่มนใช้อะค่ะ มนก็เก็บผลการทดลองนะคะ เป็น 2 ช่วงก็คือช่วง 7 วันกับ 14 วัน ไปดูกันเลยว่าเห็นผลต่างกันยังไง หลังจากที่มนทดลองใช้ได้ 7 วันแล้วนะคะ พวกรอยกระเนี่ยจางลงแต่ว่ายังไม่ชัดมาก แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ หน้าของมนเนี่ยขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น หลังจากนั้นมนก็ใช้ต่อเนื่องจนครบ 14 วัน และผลที่ได้นะคะทุกคน ผลลัพธ์หลังจากที่มนทดลองใช้ครบ 14 วันนะคะ คือพวกรอยกระที่เข้มมากๆเป็นมานานเนี่ยจางลงไปเยอะมากเลย ส่วนรอยที่เพิ่งเป็นใหม่ๆนะคะ คือตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นแล้ว แล้วก็หน้าแบบหน้าเนียนหน้าใสมากเลยค่ะ และนี่ก็คือรูปเปรียบเทียบนะคะ ให้เห็นชัดๆกันไปเลย แล้วก็หลังจากที่ใช้แล้วนะคะ ไม่มีอาการแพ้ไม่แสบหน้านะคะ เพราะว่าปกติมนเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ เวลาที่ใช้อะไรเราไม่ถูกมันจะขึ้นเป็นจ้ำๆแดงๆ แล้วก็มีอาการแสบบริเวณรอบปากนี้นะคะ พอมนใช้ตัวนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ใช้แล้วชอบมากใครที่กำลังเครียดกับปัญหาฝ้ากระอยู่นะคะ มนขอแนะนำเลยว่าครีมทาฝ้า Melamii ตัวนี้คือเป็นครีมที่ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ขนาด 8 กรัม ราคาแค่ 229 บาทแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามบูธบิวเทรียม แล้วก็เพียวพามาซีนะคะ หรือว่าจะเข้าไปปรึกษาฝ้ากระกับทางเพจของ Melamii ได้นะคะ เดี๋ยวมนจะแนบไว้ข้างล่างให้ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ มนขอฝากเทคนิคในการเลือกซื้อครีมทาฝ้าให้กับทุกคนนิดนึง เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะมีส่วนผสมของสารสกัดที่ทำให้เกิดการกัดผิวลอกผิว หรือว่าสารที่ชื่อว่าไฮโดรควีโนน ที่ทำให้ผิวหน้าขาวไวทันใจก็จริง แต่ก็แฝงไปด้วยอันตรายระยะยาวนะคะ บางครั้งอาจจะทำให้หน้าเราบางลงเป็นฝ้าได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างมนนะคะก่อนที่จะใช้ครีมทาฝ้า Melamii ตัวนี้นะคะ มนก็ได้ไปศึกษาส่วนผสมของเขามาเป็นอย่างดีแล้วว่าอ่อนโยนปลอดภัยแล้วก็ทดลองใช้กับตัวเองแล้วก็เลยมั่นใจแล้วก็กล้าเอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ มนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระนะคะ ถ้าชอบมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กุ้งกิ้งเวลาที่มนลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ และสามารถติดตามมนได้อีกหลายช่องทางตามนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มนได้ทดลองใช้ครีมตัวนี้มา 14 วันแล้ว ซึ่งระหว่างการใช้นะคะ มนก็ได้เก็บ